โอเคฮะอ่ะเรากลับมากับ Anime Vanguards อีกแล้วนะ ก็หลังจากคลิปนั้น ผมก็ได้ไป AFK หาอีกิตมา ก็ผมมีทั้งหมด 4 ตัวแล้วแล้วกันนะฮะ ก็ถามว่าผมลงไปกี่ตาน่ะเหรอ ก็ 333 ตานะฮะ ได้มา 4 ตัวก็เยอะอยู่เยอะอยู่ ที่ผมทำคลิปนี้ก็คือ Anime Vanguards อัปเดตเป็นอัปเดต 0.5 นะฮะ ก็เปิด raid ให้เล่นแล้ว แล้วก็มีบอสอีเวนต์ ก็มีตัวละครใหม่มาเยอะอยู่นะ แต่ขอมาบ่นนิดนึงนะฮะ เกมนี้นะฮะ การรีค่า stat นี่มันดูแปลกๆนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ EVO นะครับ ชา เพราะว่าผมลองมาหลายครั้งแล้วนะฮะ ผมก็วนรีไปเรื่อยๆนะฮะ จนได้ stat A S A นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ผมก็รี stat ได้ A S A ประมาณนี้แหละนะฮะ แล้วผมก็เอาไป EVO นะฮะ ผมก็คิดว่า stat มันจะขึ้น แต่เกมนี้ไม่ใช่นะฮะ ถ้าคุณได้ตัวใหม่มา คุณ EVO ไปเลยฮะ คุณไม่ต้องมารอทำ stat นะฮะ ผมเพิ่งมารู้นะฮะซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้แล้วนะฮะ อันนี้แค่อยากบ่นนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาหานะฮะ เราลองมาลงโหมดใหม่กันก่อนดีกว่านะฮะ สตาร์ทเลยดีกว่า อุ้ย cutscene cutscene กินใจ ยังไม่มีอะไรเลย บอกกินใจซะแล้ว ซูมเข้าไปที่เก้าอี้ บอกตามตรงก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ซูมเก้าอี้ทำไม อ่ะมาแล้วมาแล้วนะฮะอีกิตอีเวนต์นะฮะอ๋อบัตเลสแชมเบอร์ตัวละครมาจากทางไหนอ่ะกดสตาร์ทไปเลยนะ เอ้าผมลืมเอาตัวฟาร์มเงินมา เอาแย่แล้ว คือเอาตัวไป AFK เพื่อเอาเวลนะฮะ คือผมเอาเข้าโหมด AFK ไปเพื่อเอาเวล โอ้โห ลืมจัดทีมมา โหมดนี้เอาไว้ที่หลังเลย ผมขอไปปั้นตัวก่อนเพราะตัวผมยังไม่ได้ EVO หลายตัวนะฮะ ไอโหมดนี้เอาไว้ที่หลังเลย solo raid ดูหน่อยนะฮะว่าผมจะไหวไหมนะฮะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะด่านสุดท้ายมันจะมีตัวเรนโงคุแจกใช่ไหมคือก็สุ่มเอาเหมือนอีกิแหละนะฮะ1%เลยมั้งครับด่านน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ raid น่าจะไม่ยากไอ้นี่เมื่อกี้มันบอสอีเวนต์ไงโอ้ยด่านสวยแต่หมอกเยอะไปในทางไหนคือทางเริ่มต้นว่าทางไหนคือทางเริ่มต้นวะ <laughs> งง map ว่าทางไหนวะเนี่ยอ๋อนี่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 โอ้โถเว้ยแล้วคือไม่ได้วางตัวเงิน wave 0ด้วยไงแบบมัวแต่งงทางไหนคือทางเริ่มต้น ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ act 2ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่อุ้ยได้15เลยว่ะตานี้ไป act 3โอเค wave ที่3อุ้ยได้44เลยอ่ะ wave ต่อไปมันดูยากขึ้นเว้ยเฮ้ยโอ้190,000 act นี้แม่งก็ติดอะไรเนี่ยติดหลับวะอ่ะหลับกันหมดเจริญละวางใหม่ได้ไหมเนี่ยโอ้ต้องวางใหม่ด้วยถึงจะได้โอ้โห my god โอ้ต้องมีตัวล้าง debuff ใช่ไหมเห็นบอกว่า patch นี้มีตัวล้าง debuff งั้นไม่ผ่านนึกว่าไม่ยากมากโอ้โหเอา skip ไปเลยละกัน skip มา3วันหลังจากอัปเดตแล้วฮะผม AFK ไว้เนาะก็เนี่ยผมเล่นไป164ครั้ง164ครั้งดู unit ผมมันยังไม่มาเลยสักตัวเหลือจะเชื่อ sad เหลือเกินแล้วดูผมแลกไอ้นี่ไป2อันแล้วด้วยเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่1,400ใยแมงมุมเนี่ยโอ้ยังไม่มาสักอันถ้ามันจะยากขนาดนั้นค่อย AFK ไปเรื่อยๆนะถ้างั้นคลิปนี้ผมว่าผมไม่ได้ลงแน่นอนมันนานเหลือเกิน ก็มาถ้างั้นก่อนจบคลิปนะฮะ เรามาสุ่ม buff เล่นๆกันหน่อยดีกว่า 3เหรอ นี่ผมมีรับยังไม่ได้รับ quest ไอ้นี่มาโอ้ได้ 20 เนี่ย เรามาซื้อจากอันนี้เอาดีกว่าอีก 14 อันนะฮะ ไป เราไปสุ่มเล่นกันหน่อยอ๋อทำไมเลขไม่ลดด้วย bug นะฮะ แต่ก็น่าจะจำกัดอยู่แหละ ไหนมาดูซิว่าเรามีกี่ละ 41 โมนาดต้องมาแล้วปะแต่ที่จริงผมไม่หวังโมนาดก็ได้นะ ผมหวังแค่buff ไอเนี่ย fortune นะฮะ fortune ใส่สปีดวากอนกับไอ้นี่นะฮะ กับตัวใหม่เนี่ยโทคารุระอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ให้ 2 ตัวนี้ก็พอแล้วผมก็พอใจแล้ว แต่เรามาเจิมด้วยตัวนี้ก่อนหน่อยนะฮะ มาขอเจิมหน่อยขอเจิมหน่อย 1 ครั้งไปเลย เอ้ยมาร์คแมนมาสลับไปอันนี้หน่อย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสีลุงไม่มาเลยไอ้สีทองไม่มาเลยเหรอ ตัวนี้อ่ะโอ้โห โอ้โห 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 เอ้ย20 อันผ่านไปแล้วมันยังไม่มาสีทองเลยนี่ขนาดไม่หวังโมนาดนะ หวังแค่ฟอร์จูนนะฟอร์จูนก็ได้นะ ฟอร์จูนนะ ขอร้องล่ะ ขอสปีดวากอนตัวเดียวก็ได้ใส่ฟอร์จูนนะ ขอฟอร์จูนเนี่ย ดึงมันเข้ามา ดึงมันเข้ามา อ่ะสุ่มรัวๆไป ของฟอร์จูนก็พอเนี่ย ฟอร์จูนเนี่ย โอ้โห เอาจริงอ๋อ ได้20ผมต่อไม่รอละได้มา21 อันฮะจากอันนี้โอ้คนเรามันต้องมีต่อกันหน่อย ฟอร์จูน ฟอร์จูน หลังจากผ่านมาอีกวัน2วันนะฮะหมดเลย29 อันเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าต้องได้ขอแค่ฟอร์จูนคลิปนี้นี่ลองหลายวันมากเลยเนี่ยกว่าจะได้ลงเนี่ยฟาร์มจนครบอ่ะเดี๋ยวผมได้ฟอร์จูนในนี้มาแล้วนะฮะตัวเงินใหม่เหลือแต่ในสปีดวากอนนี่นะฮะ34 อันนะฮะแต่คือมันต้องมาไปโมนาดไปตัวนี้นี่แบบเลิกเล่นอ่ะบอกเลยว่าเลิกเล่นหรือถ้าไม่มาก็เลิกเล่น โอ้โห โอ้โหจะเอาแค่ฟอร์จูน ฟอร์จูน โอ้ โอ้พอเลย คือที่จริงผมก็อยากได้โซล่าในตัวนี้นะในอีกิตนะฮะแต่คือดูสภาพมันดีผมหมดไปหลาย Roll มากกับสปีดวากอนน่ะแล้วผมไม่อยากไปสุ่มตัวอื่นก่อนเพราะผมอยากได้ buff เงินนะมันทำให้เล่นง่ายแล้วมาเจออย่างเงี้ยโอ้โหเจอกันอัปเดตหน้าเลยครับพอและอัปเดตนี้ไม่เล่นต่อแล้วด้วยพอเลย เหนื่อยใจจริง